สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งครับผม คลิปนี้ก็จะมาดันเขาใหม่นะครับ ลองอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนกลางวันนะครับ บ่ายสามนะครับ บ่ายสามครึ่งเอ้ยสี่โมงบ่ายสามนะ เอาปล่อยคือเปลี่ยนเกียร์เนี่ย บ่ายสามนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าความร้อนมันจะขึ้นไหมตอนนี้ผมขึ้นเกียร์สองนะครับ ขออนุญาตขึ้นเกียร์สองแล้วกัน ไม่อัดรถนะครับ ไม่ไม่อัด เดี๋ยวค่อยๆขึ้นนะครับ ตอนนี้ความร้อนปกตินะครับ เดี๋ยวเสียว่ามือนั่นขึ้นหน่อยๆนึงมันก็พอขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ขึ้นจากอ่าขึ้นจากตรงอ่าดันมาตั้งแต่พูดแล้วครับตั้งแต่หมอทับกวางหมดแล้วครับ เดี๋ยวนี้ผมเลยมาถ่ายอยู่มอซิกแซกนะครับ ความร้อนก็ยังบ่ทันได้ขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะดันไปจนกว่าสิฮอดอ่าขึ้นมอขึ้นมอขึ้นขึ้นอ่าอหย่างก็มอหมวกเหล็ก <laughs> ผมมีมือเดียวเด้อครับมันบีบบ่ได้ตกใจหมดเลยเออโอ้ยยังนอพูดอ่ะน้ำเฮียน้ำเฮียแล้วอ่าของเฮียครับไอ้ไอ้ของเฮีย <laughs> เมาเมาน่าจะใส่ทรายหรือเปล่านี่ไอ้น้ำมันไหลอันอวยหัวขึ้นหม้อเนาะอวยหัวขึ้นหม้อแล้วมันเลยไหลตัวเนี้ยมาเบิ่งคลิปด้วยนะเจ้าอ่ะ <laughs> นี่นะครับมาว่ากันครับผม <laughs> ขึ้นของเรียบร้อยนะครับ จวดจวดนะครับ ปลายทางก็บ้านเราหมดแล้วครับพี่น้อง ไม่ยังไม่ขึ้นนะครับ ความร้อนขึ้นเกียร์สองครับ เดี๋ยวลองอัดเกียร์สามลองผมว่าใหญ่มันขึ้นนะเลยบ่อัดดอก เพราะว่ากันมันได้ขึ้นแล้วมันอีหยามมาผมว่าไหมใส่ขวางอะใส่หนักหนาครับเที่ยวเนี่ยโอ้เงืดไหลมันคำนวณบ่ออกเลยแต่เนี่ยผมละเงืดใส่ข้างหน้าบักเยอะนะครับ ข้างหลังจากอ่าเพลาที่สองขึ้นมานะครับ ใส่นิดเดียวเอาคือเห็นแนวนี้เนาะผมว่า ไปลืมป่ะนะโอ้ยเงืดไหลขึ้นขวางยังแม่นจักกันมือจักนั่นแล้วจักปีแล้วยังไหนยังลืมได้แต่เนี้ยอ๋อแต่แต่เราตามตอนเนาะผมหมดเลยออกมาเลยว่าอย่างยากครับพี่น้อง มีแต่เขาอ่าน เอาขึ้นหลังให้เขาแล้วก็สิแล้วมันบ่แม่นนี่พี่น้องนะครับขึ้นของก็ได้ มันก็ต้องเอาแบบเขาต้องเขาเคยเรียนแบบใดเขามันจังเรียนดีเขาก็เรียนแบบนั้นนะครับติดดากแล้วพี่น้องฟังนี่ก็ รถไอ้นั่นมาเนี่ย ตายแล้วค่อย ทันบ่นี่ทันบ่นี่ ขออนุญาตครับขออนุญาต ขออนุญาตอย่างแรงครับ ขออนุญาตอย่างแรง นี่ครับโอ้โห หายใจบ่ต่อท้อง ย่านความร้อนขึ้นพี่น้อง อันช่องใจก็เฮ็ดแคบแคบ จักเฮ็ดหยังแคบก็แคบเนี่ยเดี๋ยว แล่นเข้าอันยางเกียบแตกว่าพี่น้อง แล่นเข้าไปเอาปูนไหม ในช่องจ่ายปูนไหมเออมีคอมเมนต์บอกว่าอ่าไอ้คือบ่เฮ็ดอันคลิปตอนขึ้นปูนในเบื้องแนวท่าน อ่าถ้าคุณ แสดงว่าเจ้าหอก็มาติดตามอ่าคนพูดนะ เออนะครับเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังนะครับ สาเหตุที่ไม่ทำคลิปในโรงงานปูนนะครับ ก็คือเขาไม่ให้ถ่ายนะครับต้องเข้าใจ นะครับเขาไม่ให้ถ่ายนะครับ อืม มันเป็นพื้นที่ส่วนตัวของเขานะครับ มันถ่ายว่าได้นะครับผมเคยถ่ายแล้วถือด่า <laughs> เขาบอกว่าถ้า ถ้าเอ่อ มันมีอย่างเสียหายลงไปนี่คุณสามารถโดนฟ้องได้นะว่าซั่น เออเขาก็บ่ได้ด่าหรอกเขาก็บอกให้ฟังดีๆนี่แหละ ผมก็เลยครับครับครับแต่ดอก สังเกตไหมว่าอ่าพวกเสียนุเสียรังสรรค์อย่างเงี้ย นะครับ จะไม่ค่อยเห็นถ่ายในโรงปูนนะครับผมเคยถ่ายไปแล้วทีนึงนะครับ เรียบร้อยเลย เออ เรียบร้อยโรงเรียนเกียกอืม ถือเฒ่าแก่วายอีกต่างหาก มันไปถึงเฒ่าแก่นู่นนะครับเฒ่าแก่เขาก็ดูอยู่นะครับ แล้วทีนี้มันจะ อ่าสิว่างเนี่ยมันก็ บ่ดีอ่ะพี่น้องแบบ คือจังเขาเจ้ามันเป็นการแข่งขันกันจังซี่นะ นะครับ มันก็สิเห็น คู่ต่อสู้ก็สิเห็นแบบนี้จังซี่จังซั่นนะครับ เขาเจ้าก็เลยต้องแพงไผแพงมัน นะครับมีป้ายบอกห้ามถ่ายด้วยนะครับ นั่นครับอันนี้น่าจะความร้อนนี่นี่แล้วเบิ่ง ผมก็เลยไม่กล้าถ่ายนะครับ ก็เลยถ่าย แต่กี้ก็มีนะครับ แต่ก่อนมีจะมีคลิปอ่าตอนขึ้นปูนขึ้นอะไรนะครับ เพราะว่าบางบางทีเขา เขาไม่ได้เตรียมตัวไง เขาไม่ได้อ่าพนักงานเขาเขาเขาไม่ได้เตรียมตัวเขาไม่ได้ บางทีเขาเจ้าอ่าระบบมันต้องเป็นแบบ โรงงานนะครับ ระบบโรงงานมันต้อง safety อุปกรณ์ safety ต้องเต็มเปี้ยอยู่แล้ว แม่นบ่พี่น้องนะครับบัดนี้ เวลาเขาเจ้าขึ้นจริงอ่ะ ปฏิบัติจริงอ่ะ มันบ่ได้เปี้ยคือยังจังงั้น ในทฤษฎีนะครับ มันจะเป็นแบบ เขาเจ้าก็บ่ใส่แล้วหมวกก็ได้เออ อุปกรณ์ safety ก็บ่ใส่แล้วใส่ ใส่เนี่ยก็สิใส่ตั้งแต่แนวคาดอ่า อิหยังก็ไอ้ที่ห้อยห้อยห้อยเอวห้อยหยังไงยามตกอ่ะกันตกอ่ะนะครับ นั่นแหละ ใส่เฉพาะอย่างนี้แหละครับ แต่บางคนก็ไม่ใส่นะครับเขาก็เลยไม่ไม่ให้ถ่าย เพราะว่ากันนี่ถ่ายอีหลีเพิ่นต้องอ่าเตรียมตัว เตรียมตัวเตรียมอะไรมาแบบอย่างดีพุ่นละ อืม safety หมวกแว่นตารองเท้าคอมแบทพุ่นละเอ้หัวเหล็กพุ่นละ มันจังสิถ่ายได้นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เห็นว่าท่านนะผมเขาเวลาผม stream สด เวลาเข้าเข้าถึงในโรงงานในในพื้นที่โรงงานน่ะ ส่วนมากอะผมผมสิปิด stream เลยนะครับ ผมก็สิจบคลิปจบหยังไปอย่างงี้นะ นั่นแหละครับสาเหตุ ที่ผม อ่าไม่ถ่ายนะครับ เพราะว่าผมโดนมากับตัวแล้วนะครับ แล้วก็อยู่ในตั๋วในใบตั๋วในใบเสร็จในในใบใบเสร็จอ่ะ มันจะมีอ่ารหัสสินค้ามีชื่อลูกค้านะครับ ก็คือตัวนี้มันจะเป็นแบบ แล้วอีกอย่างหนึ่งผมคิดว่านี่ มันน่าจะเป็นแบบ อ่า ลูกค้าแต่ละเจ้าราคาเขาจะให้ไม่เหมือนกันนะครับ แล้วแต่โปรโมชั่น ผมคิดว่านะ บางที่อาจจะให้โปรโมชั่นไหนกอนะครับ เอ่อซื้อสิบพ่วงแถมพ่วงหนึ่งอย่างเงี้ยนายขออาจจะได้ราคาเดิมอยู่โปรโมชั่นนายขอบ่ทันมาจังซี่นะ มันมันมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วทีนี้เอ่อถ้าเขารู้ว่าเอ้าเจ้านี่คือได้โปรโมชั่นข่อยคือบ่ได้อย่างนี้นะ เขาก็เลยต้องปิดบังอะไรประมาณนี้ ผมคิดว่าดิในความคิดผมอะ นี่นะครับ ตอนนี้ก็มาถึง เครื่องบินใหญ่ กับงัวแม่ลูก ความร้อนไม่ขึ้นนะครับท่านผู้ชม สบายสบายครับ ตอนนี้อยู่เกียร์หก เกียร์หกครับเกียร์หก โอ้ตรงนี้ก็น่าจะเป็นอ่าเจ้าเห็ดทางด่วนวะนี่ไหม ส่วนปลายทางนั้นเดี๋ยวค่อยอ่าดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าที่ไปลงใส่บ่ได้นะครับเกิดบอกไปนี่คู่ต่อสู้หูจักครับ ข้าเจ้ากับฟ้าวแลนเหยียบมาแซงผมแต่ว่าผมไม่ได้ซีเรียสดอกพี่น้อง การที่ผมมาทำ YouTube เนี่ยคือผมแบบ อ่า ปล่อยวางละซะ ไปวางสั้นรถ เวลาผมอัพคลิปเฮ็ดคลิปอีหยังยังไงที่เขาเจ้ารู้เบิดดิพี่น้อง อ่า พวกไอ้คนที่เขาเจ้าซ้อมอยู่กับนี้นะครับคนที่เขาเจ้าแบบ อ่า คืออย่างผมสมมุติว่าผมไปลงบรบือจังซี่เอา รถมีอีกจากคันสิไปลงบรบือฟ้าวแล่นมาแซงผมอย่างงี้นะมันก็เลยเป็นการแบบอ่า เฮ็ดให้เขาเจ้ารู้เฮ็ดให้คู่ต่อสู้รู้นะครับ ผมก็เลยสิได้ลงซ่าอย่างนี้นะได้ลงที่หลังหมู่อย่างนี้นะครับ เราก็บ่ได้ใช้งานจังซี่ เพราะว่าทุกวันนี้มันเป็นการแข่งขันนะครับ ยุคทุกวันนี้ทุกอย่างมีต้องมันต้องแข่งขันกันครับ แม่นบ่เอาพวกเจ้าอ่ะ มันต้องอย่างนั้นแหละผมว่าถ้าอย่างสั้นมันก็ บ่ได้ดอก แต่ว่าพักหลังๆมาเห็นว่าผมมีแต่ตกค้างตกค้างพักหลังมา เออ ตกค้าง <laughs> เขาเรียกตกค้างแล้วเขาเรียกตกค้างแล้วแต่แต่คุณจะเห็นผมหลังจากปีใหม่มา อ่ารู้สึกว่า รู้สึกว่าผมจะจวด <laughs> แม่นบ่จะไม่ค่อยได้ตกค้างนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยบอกสถานที่ลงไง เออ มีแต่ตื่นตอนเช้าลงของเสร็จถึงจะรู้ว่าผมลงตรงไหนอย่างนี้นะ <laughs> แต่ก็บ่ได้ซีเรียสดอกพี่น้องนะครับฮู้จักก็ฮู้จักแล้วผมก็แล่นตามสเต็ปผมเนี่ยครับ เนี่ยครับ หกสิบห้าเจ็ดสิบนะครับ แปดสิบบ้างเป็นบางโอกาสนะครับ แม่นแต่ตะเวนจังซี่อยู่นี่เอ้ย มีแต่สิเมียไปหา กลับบ้านไปหาเมียก่อนนู่นแหละ เข้าบ้านสักวันนึงไปลงปูนดึกๆจังอีแล่นออกมาแหละ <laughs> มันมีเวลาแล้ว แต่ก็ไม่หรอกครับ เดี๋ยวรอเข้าสงกรานต์ทีเดียวนะครับ อดไว้ก่อนไอ้น้องชาย <laughs> อ่า โอ้กล้องครับพี่น้อง นี่ครับลงมอนะครับตอนนี้ก็ไม่ได้เหยียบคันเร่ง บอกมันลงมอ <laughs> นี่ครับ เดี๋ยวผมจะดันอ่าตัวนี้บัดนี้เป็นหม้อ หม้อยังก็ หม้อหมวกเหล็กนะครับหรือหม้อบันไดม้านะครับที่ หรือหม้อกลางดงแล้วแต่คนอื่นครับ เดี๋ยวผมจะตั้งชื่อคลิปว่าอ่า ดันมอซิกแซก แล้วก็ มอแผงม้า เนาะ ชื่อมันเต็มเต็มมอแผงม้านะครับ ผมผมเห็น ผมเห็น ผมเห็นป้ายอยู่ไหม สำหรับ เขาแผงม้าวางที่ไหม โอ้ยแล้วแต่คนอื่นแหละพี่น้องนะครับผมมีตั้งว่าเขาแผงม้าดีกว่า อ่าดันเขาซิกแซกดันเขาแผงม้ามาชมกันว่าความร้อนจะขึ้นไหม โอ้โห นางใส่ไล่สิพี่น้อง <laughs> ผู้สาว โอ้ลูกสาวลูกสาวว่ามันผู้สาว นี่ครับตอนนี้ผมก็ใช้อยู่เลนกลางนะครับท่านผู้ชม แซงวอนโวเพียงไหนท่านผู้ชม เพียงไหนแซงวอนโว วอนโวเขาเจ้าขับสบายฮะ ตั้งเป็นคันเร่งอัตโนมัตินี่จะถ้าเลี้ยวเอาซื่อๆ เออไอรถ รถรถกระบะอ่า เอ็ม จี หรือเปล่า เอ็ม จี ตัวเนาะเอามันขับเองอัตโนมัติอีหลีเดียววะ พอเห็นมันเขาเจ้าถ่ายลงมันเลี้ยวได้เองไหม <laughs> ก็ดีเลยเออเนี่ยรถรถรุ่นเนี้ย รถเหมือนในป้ายอ่ะนะครับ เอ็ม จี อ่ะ เห็นเขาเจ้ารีวิวแต่ว่ามันเลี้ยวเอง ไม่อันอีหลีเด่นเนี่ย ว่าที่สำบายแต่คน ต่อไปก็นอนอย่างเดียวแหละ ขึ้นรถไปหันมาเนี่ยนอนเลย เดี๋ยวมันนี่ไปของมันเอง <laughs> พาลงห่วยไงดอก <laughs> ตื่นขึ้นมาไอ้กูอยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> มีแต่น้ำอ่ะโอ้ยเนี่ย <laughs> ปกติถ้าส่งมาดีๆนี่พุ่นนี่ได้ไปใส่เกียร์สามอยู่โอ้ปลายหม้อพุ่นนะครับ แต่ก่อนนี่ส่งเป็นร้อยเลยพี่น้องนะ บ่นบ่เหรียญเนี่ยครับบ่ได้บ่ บ่ได้คุยเนี่ยครับ ส่งเป็นร้อยจริงๆส่งมาตั้งแต่พุ่น อ่า มอคู่ต่อพุ่น สนามกีฬาพุ่นลงมอส่งมาเลย จวดขวาสุดมาเลยครับปึ๊ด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 พุ่นไปที่สองที่พุ่นเลยขึ้นไปพุ่นนะครับ ไปเรื่อยๆไอ้ที่สองพุ่น ใส่เกียร์สามไม่พูดละ ใส่สามเทียเดียวสอดปัดเลย เออ ตั้งแต่สมัยว่าท่านได้มี จี พี เอส อ่ะ เดี๋ยวนี้มันมันบ่เรียนเราพี่น้องนะครับ เต็มที่อะผมได้ซ้ำนี่แหละ ผมย่านผมพลาด อืม แต่กี้ผมมีลูกแล้วเดี๋ยวนี้พลาดมาแล้ว เมียก็ โอ้ย ไอ้ว่าเถอะเว้ย <laughs> เคยมายันหมอนยันเสียแทนข่อยเนี่ย <laughs> ยันเลี้ยงลูกว่าไงพี่น้อง นะครับ อดเอาไงแล้วอดแล้ว นี่ครับตอนนี้กำลังดันมออยู่นะครับเกียร์สาม ปกติถ้าไม่มั่นใจนะครับมือใหม่นะครับก็ อุ่นใส่เกียร์สองอยู่ตีนเขาเลยนะครับตีนมอเลย ไป วันไหนแล้วก็แล่นเล่นใจไปเงี้ยแล้วแต่ผู้ใดสิแซงว่าแซงแล้ว มาหัวซ่าแล้วแล้วแต่ครับ ไม่ได้สนใจไปเรื่อยๆ มันก็ มันก็ดีอีกแบบหนึ่งครับงั้นเอาไปแบบ สบายๆเออบ่ได้บ่ได้ไปเฝ้าน้ำผู้ใดนะครับ บ่ได้ไปแข่งกับผู้ใด เออคันเขาคิดจังนี้ ได้ก็ดีคือกันนะครับแต่ว่าคัน อันนี้เออลืมบอกให้ฟังไอ้อีทบอกโทรมานำผมอีกแล้วอีทบอกผมอะ มาเขี่ยวผมอีกแล้วโอ้ยตายเฒ่าแก่ก็บ่ปล่อยรถให้ผมไปใส่ ผมก็ซิ่งอยู่นะ บ่รู้ล่ะเที่ยวลงมานี่จังไดผมก็ต้องไปใส่ให้เพิ่นล่ะ เดี๋ยวจะบอกเพิ่นเลยหยังบ่หยังก็สิได้ท่า โอ้เหล็กม้วนที่ตกรถ ได้เอาอันนั้นดึงไว้ละ นี่ครับตอนนี้ก็เกียร์สองเอ้ยเกียร์สอง นะครับ เกียร์สองไปสบายสบายผิวปากความขึ้นมอวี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 นี่ครับรอบเครื่องก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับใหญ่ต่ำกว่านี้นะครับรถก๊าซอ่ะ ไอ้อยู่ถึงขีดเขียวจากน้อยนะครับ ถ้าต่ำถ้ามันอยู่ประมาณขีดเขียวนี่มันสิแบบ รอบมันก็สิตกครับพี่น้อง มันจะได้ ถอนต่อ <laughs> นี่นะครับ ก็อีกนิดเดียวก็จะพ้นแล้วนะครับสรุปก็คือความร้อนมันไม่ขึ้นนะครับนี่มันแจ๋วแล้วครับพี่น้องมันแจ๋วแล้ว <laughs> มันเยี่ยมแล้วครับ นะครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมมันจะหลายนาทีพ้นนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ